ครับเดี๋ยวเรามาใส่อาหารเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงในกระมังให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็จะ ใส่ขวดฉีกแล้วนะครับ ครับจะจะใส่สองช้อนนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง PN Betta Farm นะครับ วันนี้ เรามาเลี้ยงปลากัดด้วยไข่ตุ๋นกันทั้งฟาร์มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มเดินเลี้ยงกัน ล็อกนู้นก่อนแล้วนะครับ เนี่ยเป็นไข่ตุ๋นที่ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราผมจะพามา ดูปลาที่ฟาร์มนะครับ ว่ามีปลาสายพันธุ์ไหนขึ้นโชว์มั้งนะครับ ล็อกนี้จะเป็น มุกทองนะครับ ไข่ก็จะบีบลักษณะเหมือนลายแดงนะครับ มุกทองแล้วก็ เฮลบอยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมียที่แยกขึ้นมานะครับ ตัวเมีย multicolor นะครับ จะมาเข้ากับพวกมุกทองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปลากัดป่านะครับปลากัดป่ามหาชัยนะครับ หางโพด้วยนะครับ เนี่ย เราจะเลี้ยงเหมือนลายแดงเลยนะครับ ฉีกลงไปนะครับ บีบลงไปก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้าเราล้าง คาวขาวๆออกหมดนะครับ ก็จะช่วยในการไม่ให้น้ำเน่าเร็วนะครับ อาหารเหลือก็ไม่เท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็น super red ครับ super red ตรงนี้มีค่อนข้างจะ เป็นพันครับ หลักพันตัวครับ ตรงนี้จะมาขึ้นโชว์ไว้ ส่วนนี้จะเป็น black light นะครับ black light นะครับ สวยนะครับ สีจะเขียวแบบ เหมือนแมงทับเลยนะครับ black light ด้านล่างนี่เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเฮลบอยนะครับ ปลาโซนนี้จะเอาขึ้นมาโชว์ตัวนะครับ ว่า ถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเรามีปลาจำนวนสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับ นี่จะเป็นเฮลบอยครับเฮลบอยชุดนี้จะสวยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้จะเป็นมุกทองนะครับ มุกทองบวกเฮลบอยนะครับ ทองก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับ Black Star ก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็น White Platinum นะครับ เป็นปลากัดสีขาว ตรงนี้ก็มีจำนวนนะครับ White Platinum ด้านล่างจะเป็นสีทองนะครับ สีทองเราก็มีจำนวนนะครับ ส่วนชั้นสามนี่จะเป็น half moon นะครับ half moon เราก็มีจำนวนให้นะครับ ตรงนี้จะเป็น marble ครับ marble ก็สวยๆเลยครับ นี่ก็จะเป็น half moon นะครับ นี่ครับเราบีบอย่างเงี้ยครับ บีบลงมาเลยนะครับ แบบปลาเขาชอบมากิน ผมจะมีปลากัดหม้อด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกหม้อมาเลนะครับหม้อมาเลมีจำนวนให้นะครับ เราก็บีบ บีบลงไปอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ได้อิ่มแน่นอนครับ หากหาลูกไลไม่ได้ อาหารสดไม่มีนะครับ ไข่ตุ๋นนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะครับ มาล็อกนี้ครับ ล็อกนี้เป็นมัติกพวกแฟนซีนะครับ ตรงนี้เป็นแฟนซี มีจำนวนนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ ที่ผมให้ให้ชมเมื่อสักครู่นี้ จะใส่น้ำสีเสียดหรือใบหูฟางก็ได้นะครับ ปลากัดจะไม่ควรจะเลี้ยงน้ำใสนะครับ เพราะว่าจะทำให้ปลากัดป่วยง่ายนะครับ เป็นโรคง่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็น Red Dragon นะครับ ล็อกนี้เป็น Red Dragon มีจำนวนให้นะครับ Red Dragon Red Dragon ก็สวยงามครับนี่จะเป็น copper นะครับ ก็จะเอาขึ้นมาโชว์ให้ลูกค้าชมไม่มากนะครับ แล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยงในแบนบักต่อครับ เดี๋ยวเราไปเอาอาหารเพิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเลี้ยงในกระมังด้วยนะครับ ไปครับ ครับ เดี๋ยวเรามาใส่อาหารเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงในกระมังให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็จะใส่ขวดฉีกแล้วนะครับ ครับจะจะใส่สองช้อนนะครับ ถ้าเห็นว่ามันเกาะตัวกันหน่อยเราก็จะใช้มือบีบหน่อยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ นะครับตรงนี้จะเป็น Super Red นะครับ เนี่ยปลาอายุ หนึ่งเดือนหรือ ยี่สิบวันนี้ก็เลี้ยงได้แล้วนะครับไข่ ไข่ตุ๋นนะครับก็สามารถกินได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะ ลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่า จะเห็นว่าปลาเข้ามากินกัน ตอดกินกันน่าดูนะครับ นี่จะเป็น Super Yellow นะครับ ไม่ใช่อะไรนะ Dragon เหลืองอะ
Yellow Dragon
เอ่อ Yellow Dragon ครับตรงนี้ นี่จะเป็น Red Dragon ตรงนี้จะมีจำนวนให้หมดนะครับ ฉีดแบบนี้นะครับ นะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า เนี่ยปลา ไซส์นี้ก็กินได้นะเห็นไหมสังเกตดูนะครับเข้ามาตอดกินกัน ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางครับถ้าเราหาอาหารสดไม่ได้นะครับเราก็ ไข่ตุ๋นนี่ก็ พอให้ปลาเราอิ่มได้นะครับ
Wow.
ก็จะฉีดลักษณะนี้ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่จะเป็น White Platinum ครับ เพื่อนจะเห็นนะครับว่า เนี่ยไซส์ไซส์นี้ประมาณสองเดือนครึ่งสามเดือนนะครับ ก็จะใกล้ได้ อย่างไซส์นี้ก็จะขึ้นฟอร์มในบันบากได้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้คัดนะครับ อาหารถ้าเราให้ประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยเหลือเลยนะครับ ก็น่าจะกินหมดเกลี้ยงเลยนะครับ บางทีไม่พอกินด้วยนะครับ ปลาไซส์นี้ก็กินได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น นีโม่นะครับพวกนีโม่ ทั้งหมดเลยนะครับ multicolor นะครับ ขออนุญาตครับไม้หลุดเลยนะครับ จะมีผมจะขึงตะคัดไว้นะครับตะคัดนี่จะป้องกันนกนะครับ ก็จะขึงไว้ตลอดนะครับ ไม่ได้ปลดออกนะครับเพราะว่า เวลานกเจอตะคัดเนี่ยครับก็จะกลัวครับไม่กล้าเข้ามานะครับ ก่อนนี้ไม่ได้ขึงนะครับนกเข้ามาเต็มเลยครับมากินลูกปลานะครับตอนนี้นะครับ ไม่กล้าครับแม้แต่จะบินเข้ามาเลยนะครับช่วยได้เยอะเลยครับ นี่จะเป็นพวกปลาทองนะครับ ปลาทองนี่ไม่ได้ตั้งใจเพาะนะครับออกลูกเองนะครับเลยแยกมาไว้ได้ เจ็ดกระมังนะครับเดี๋ยวจะต้องขยายเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ปลาทองก็ไซส์นี้แล้วนะครับ นี่ผมคัดไว้กระมังนี้ กระมังนี้จะเป็นพวกคล้ายๆแพนด้านะครับสังเกตเห็นนะคล้ายๆแพนด้า กินไข่ตุ๋นได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเทให้ดูครับ ปลาทองก็กินไข่ตุ๋นได้นะครับ เยี่ยมไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ชมการเลี้ยงปลาเล็กให้ดูสักนิดหน่อยครับ ปลาตัวเล็กๆใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไป มาตรงนี้ดีฝ่า เพื่อนๆจะสังเกต จะเห็นไหมหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ปลาเล็กเราก็จะเขย่าแบบนี้นะครับ มันก็จะออกเป็นฝุ่นนะครับ นี่ครับปลาก็สามารถเข้ามาต่อกินกันได้เพราะว่า มันจะสังเกตเห็นว่าคล้ายๆลายแดงเลยนะ เราเอากระชอนนะครับที่ตักลูกน้ำครับ แบบนี้ ปลาเล็กๆก็เข้ามากินได้นะครับ กินได้ตั้งแต่สิบห้าวันก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ปลาไม่อดแน่นอนครับ ยามที่เราขาดอาหารสดนะครับแต่เราก็ต้องสมควรที่จะมีอาหารสดให้เขากินด้วยนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตจะดีฝ่าพวกไข่ตุ๋นนะครับแต่ถ้ายามที่เราไม่มีนะครับ ไข่ตุ๋นก็เป็นตัวที่ทดแทนช่วยให้ปลาไม่อดได้นะครับ ครับแล้ววันนี้ก็ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนมาชมการเลี้ยงปลากัดด้วยไข่ตุ๋นครับทั้งฟาร์มเลยนะครับ ไว้ครั้งหน้าผมจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัด ใหม่นะครับ หากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดกดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ